สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่ได้ส่งเข้ามาครับ ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับได้บอกกับผมว่าในสมัยตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นประมาณป ห้า หรือป หก นี่แหละครับ ทางโรงเรียนเนี่ยจัดกิจกรรมไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ไปกับเพื่อนๆหลายคนครับในตอนนั้น แต่ปรากฏว่า มีเพียงเขาคนเดียวครับ ที่ต้องโดนสึกออกไปก่อนพวกเพื่อนๆ แถมหนำซ้ำ ยังต้องอยู่วัดต่ออีกเจ็ดวัน เพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณที่ไปพบเจอมา ตามกลับไปที่บ้าน เรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรี ยังไงแล้วนะครับถ้าเกิดได้รับฟังกันแล้วเนี่ยก็คุณสามารถแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ครับไปให้เพื่อนของคุณที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยได้รับฟังครับว่าที่ชลบุรีนั้นเกิดเรื่องราวหลอนๆอะไรขึ้น ก่อนจะเข้ารับชมรับฟังกันต้องใช้วิจารณญาณให้ดี เพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ เป็นประสบการณ์ผู้ฟังทางบ้านที่ได้ส่งเข้ามาครับชื่อว่าคุณจ๊อบ คุณจ๊อบเนี่ยบอกว่า สมัยที่เรียนอยู่ประมาณป ห้า หรือป หก นี่แหละครับไม่แน่ใจ ช่วงนั้นเนี่ยโรงเรียนครับได้มีการจัดกิจกรรมไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน อยู่ที่วัดวัดหนึ่งครับที่อำเภอแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ระยะเวลาของการไปบวชในครั้งนี้เนี่ยก็จะประมาณสามอาทิตย์ครับ ซึ่งตอนที่บวชอยู่ที่วัดเนี่ย ก็ไม่ได้เจอหรือได้พบเห็นเรื่องอะไรแปลกๆเลย คือตอนที่ไปบวชเนี่ยก็ไปบวชกับเพื่อนกันหลายคนนี่แหละครับ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ทุกคนเนี่ยก็ดูสนุกสนานมีกิจกรรมให้ทำในสมัยก่อนครับผมเองเนี่ยก็เคยบวชสามเณรภาคฤดูร้อนผมก็รู้สึกว่าการไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมของเราเนี่ยได้เข้าถึงธรรมะได้เข้าถึงรสชาติของเอ่อความเป็นพุทธมากขึ้นคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็จะได้ซึมซับกิจวัตรประจำวันของสงฆ์ครับเช่นการตื่นเช้าไปบิณฑบาตกลับมาสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็จำวัดนอน กิจวัตรประจำวันของสามเณรเนี่ยก็จะไม่ได้แบบยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายครับเท่าที่จำความได้นะครับมันจะคล้ายๆกับการไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆกันนี่แหละครับแต่มันจะต่างตรงที่ว่าค่ายสามเณรฤดูร้อนเนี่ยนะครับจะเป็นค่ายเฉพาะของผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่สามารถบวชได้ต่างจากค่ายลูกเสือตรงที่ว่าคราวนี้เนี่ยต้องใส่นุ่งห่มจีวรแล้วก็โกนผมนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับแต่ก็ต้องโกนผมแล้วก็รักษาศีลเหมือนกับเด็กๆที่บวชเรียนเป็นเณรนั่นแหละครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณจ๊อบเองเนี่ยแกก็ไปบวชภาคฤดูร้อนกับโรงเรียนนี่แหละครับไปกับเพื่อนกลุ่มมากเลยในตอนนั้น ก็อยู่มาได้ประมาณหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันครับ แต่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรให้น่าตกใจ จนกระทั่งเข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายนี่แหละครับก่อนที่จะสึก แต่ก่อนจะสึกนี้ครับ มันได้มีเหตุการณ์ แล้วก็เรื่องบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับเขา เพราะว่าตอนนั้นเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วครับของการบวช เจ้าอาวาสที่วัดที่ไปบวชในวันนี้เนี่ย ท่านได้นำสามเณรทั้งหมดครับที่บวชอยู่ตอนช่วงนั้นนะครับ พาไปปฏิบัติธรรม ไปปักกฎ ออกธุดงค์ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง เขาเนี่ยไม่สามารถจำชื่อวัดได้ครับรู้เพียงแต่ว่าขับเลยออกไปจากจังหวัดชลบุรีไปนิดหนึ่งครับ จะไปเจอวัดป่าวัดนี้ วัดนี้เนี่ยตั้งอยู่ในป่าลึกเลยครับ ทางเข้าทางออกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้แบบสบายเลยจำได้ว่าตอนที่นั่งรถไปเนี่ย พอมาถึงช่วงเข้าวัดนี่แหละครับมันเป็นถนนดินแดง สองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้ขึ้นเต็ม มองไม่เห็นบ้านคนเลยครับในช่วงนั้น ออกเดินทางจากวัดที่ชลบุรีไปในประมาณสิบโมงกว่าๆ ไปถึงวัดนี้เนี่ยประมาณบ่ายสองโมงครับ พอไปถึงเนี่ยพระอาจารย์ ท่านก็ได้บอกให้สามเณรทุกคนครับ ไปหาที่ปักกฎ กฎหนึ่งเนี่ยจะอยู่กันสองรูปครับตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ได้จับคู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันในตอนบวชตอนนั้นนั่นแหละครับเนื่องจากว่ามันก็มีหลายโรงเรียนครับที่มาบวชกัน เพื่อนคนนี้ครับชื่อว่าเต้ เต้เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่มาจากต่างโรงเรียนมาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเช่นเดียวกัน ก็ได้ทำความรู้จักกับเต้ตอนที่มาถึงที่วัดนี้แหละครับเพราะเนื่องจากว่าเต้เอง ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนครับก็ได้มารู้จักกับคุณจ๊อบในตอนที่มาบวช ทั้งสองเนี่ยก็สนิทสนมกันดีครับก็เลยร่วมที่จะอยู่กฎด้วยกันครับกับเต้ หลังจากที่ปักกฎอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปนั่งฟังพระอาจารย์เนี่ยท่านเทศนาธรรม วันนั้นเนี่ยก็นั่งฟังพระอาจารย์เนี่ยนะครับเทศไปได้ประมาณสามชั่วโมงกว่าเห็นจะได้ นั่งนั่งฟังตั้งใจฟังก็แล้วหลับไปตื่นหนึ่งตื่นมาพระอาจารย์ก็ยังเทศไม่จบเลย พอหลังจากฟังทำอะไรกันเสร็จแล้วครับพระอาจารย์เนี่ยก็ไปทำวัดเย็น พอทำวัดเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พาไปนั่งสมาธิต่อประมาณสิบห้านาที ในระหว่างที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นี้นะครับ เขาเองเนี่ยรู้สึกแปลกๆเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยฮัมเพลงอยู่ข้างๆเขา เป็นฮัมเป็นเพลงกล่อมนอนนะครับเสียงดัง พอเขาได้ยินเช่นนี้เนี่ย ก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูครับ ว่ามันเป็นเสียงของใครกันมานั่งฮัมเพลงอะไรตอนที่เณรเนี่ยกำลังนั่งสมาธิกันอยู่ พอหลีตาดูเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เพราะเสียงนี้เนี่ยมันเย็นแล้วมันก็เชื่องช้ามากๆพยายามจะไม่คิดอะไรจนกระทั่งนั่งสมาธิเสร็จ ก็ได้เวลาฉันน้ำปานะครับ เขาเองกับเณรที่เหลือเนี่ยครับก็พากันไปหยิบน้ำปานะกันคนละกล่องสองกล่อง กินเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยท่านก็ได้บอกว่าเอาเณรเณรถึงเวลาจะจำวัดกันแล้ว ใครจะไปเข้าห้องน้ำก็รีบเข้านะหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่กฎของใครของมัน ตอนนั้นเองเนี่ยพอได้ฟังพระอาจารย์บอกแบบนี้ครับ เขาเองกับเณรเต้เนี่ยก็พากันเดินไปเข้าห้องน้ำหลังจากทำธุระอะไรเสร็จแล้วครับกำลังจะเดินกลับ ตอนระหว่างทางกลับเนี่ยมันก็จะมีสามเณรองค์อื่นเนี่ยเดินมาอยู่ด้วย ก็เดินคุยเดินเล่นอะไรกันมาได้สักพักหนึ่งได้ไปเจอกับมัคคทายกท่านหนึ่งครับ เณรองค์อื่นเนี่ยก็ถามมัคคทายกครับว่า ที่นี่ผีดุไหมที่นี่เป็นยังไงบ้างน่ากลัวไหมต่างๆมัคทายกท่านนี้แกก็พูดทีพูดหยอกอะไรแกไปครับว่าเฮ้ยมีเจอมีคนเจองูนี่นะระวังนะเณรเณรระวังให้ดี ก็คุยเล่นกันมาเรื่อยๆครับระหว่างทางกลับไปที่กลดของใครของมัน พอเดินคุยมาเรื่อยๆเนี่ย สักพักหนึ่งเขานึกขึ้นได้ครับว่า เขาลืมนาฬิกาไว้ที่ห้องน้ำก็เลยบอกเณรคนอื่นครับว่าเณรเณรเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเราไปเอานาฬิกาก่อนเราลืมไว้ที่ห้องน้ำ เขาเนี่ยวิ่งกลับไปรูปเดียวครับที่ห้องน้ำตรงนั้น พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเนี่ย ก็ได้เจอว่านาฬิกาของตัวเองนะครับวางบนฝาชักโครกก็รีบหยิบนาฬิกาครับแล้วก็รีบวิ่งกลับมา ในระหว่างทางกำลังวิ่งมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ไม่เจอเณรองค์อื่นๆเลยครับที่เป็นเพื่อนเขารวมไปถึงเณรเต้ด้วยแต่ได้ไปเจอเขาว่ามัคคทายกเนี่ยยังคงยืนอยู่ในละแวกนั้น ก็เลยถามเขาว่าเอ่อเอ่อท่านมัคคทายกครับ เอ่อเห็นเณรเพื่อนผมไหมครับ ท่านเนี่ยก็บอกสงสัยเดินกลับไปที่กลดกันแล้วมั้งครับเณร เณรรีบเดินตามเพื่อนไปเถอะนี่มันดึกแล้วรีบจำวัดเถอะ เขาเองเนี่ยก็ต้องเดินตามไปครับ กลดของเขาที่จำวัดเนี่ยอยู่เกือบท้ายๆเพื่อนเลย ระหว่างทางเดินเข้าไปหากลดของตัวเองเนี่ยก็ได้ไปเจอเพื่อนในหนุ่มอื่นนี่นะครับก็แวะทักทายเข้ากลดนี้ทีเข้ากลดนู้นทีครับตามภาษาเด็กหยอกล้อกันไป เดินออกจากกลดตรงนี้ครับไปเจอเพื่อนกลดตรงนู้นครับก็คุยกันเฮฮาอะไรกันไปในค่ำคืนนั้นเสียงนี้ดังลั่นป่าไปหมด หลังจากที่เดินแวะคุยกับเพื่อนได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับก็เริ่มรู้สึกที่จะง่วง เลยบอกเพื่อนครับว่าเดี๋ยวขอกลับไปนอนก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเณรเต้เนี่ยรอเขาอยู่หรือเปล่า ระหว่างทางกลับกลดนี้ เขาเนี่ยเหมือนกับจะเห็นว่า ข้างหน้าของเขา มีผู้หญิงคนหนึ่ง ห่มสบายสีเขียว เดินตัดไปทางกลดของเขาครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดินมุ่งหน้าไป แต่ตอนนั้นที่เขาเห็นเนี่ยคือเห็นก็ไม่ชัดเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนั้นแบบไกลๆเลย รู้เพียงแต่ว่า ทางที่ผู้หญิงคนนั้นเดินไปเนี่ย มันเป็นทางที่เขานั้นจะต้องเดิน เพราะว่ากลดของเขาเนี่ยปักอยู่ตรงนั้น ระหว่างทางเดินเนี่ยก็คิดอยู่ในใจตลอดเลยนะครับว่า เราคงไม่เจออะไรแบบนั้นหรอกมั้ง เราคงจะไม่ได้เจอพวกผีหรือวิญญาณหรอก ไม่ได้เอะใจเลยหรอกครับก็เดินต่อ ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้าไปทางที่ปักกลดอยู่ แต่เขานั้นหันไปเห็นทางกลดของเจ้าอาวาส ท่านเนี่ยกวักมือเรียกเขาครับ บอกว่าเณร เณรมานี่ เณรมาหาอาตมาหน่อยเณร เขาเนี่ยก็ต้องหันหลังกลับเดินไปทางกลดที่เจ้าอาวาสเนี่ยปักเอาไว้อยู่ ปรากฏว่าพอเดินไปถึงที่กลดของเจ้าอาวาสครับ ท่านเนี่ยก็บอกว่า อ่ะเณร เอาผ้ายันผืนนี้ไป เอาไปไว้ใต้หมอน ก่อนนอน ให้เณรท่องนะโมสามจบด้วยนะ ตอนนั้นเนี่ยที่เขาได้รับฟังจากเจ้าอาวาสท่านนี้นะครับ ก็ไม่ได้เข้าใจเลยหรอกครับเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กด้วย คิดว่าท่านเนี่ยคงจะไม่ได้ให้เขาเพียงคนเดียวครับ คิดว่าเณรคนอื่นเนี่ย น่าจะได้ผ้ายันผืนนี้จากท่านเหมือนกัน แต่ด้วยความง่วงเลยนะครับก็รับผ้ายันมาแล้วก็บอกกับเจ้าอาวาสว่าขอบคุณครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็รีบเดินไปที่กลดของตัวเองด้วยความง่วง แต่พอเดินมาถึงที่กลดของตัวเองเนี่ยก็ต้องตกใจครับ เมื่อผู้หญิงคนที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ที่เป็นผู้หญิงห่มสบายสีเขียวเนี่ย รอบนี้ เธอมายืนอยู่ตรงหน้ากลดของเขาครับ ห่างจากตัวเขาเนี่ยไม่ไกลกันเลย มองจากตรงนี้ไปเนี่ย เห็นผู้หญิงคนนี้ครับกำลังใช้มือของเธอเนี่ย ค่อยๆจับค่อยๆลูบกลดของเขาอยู่ แล้วอยู่ดีๆครับ ผู้หญิงคนนี้ ก็ค่อยๆหันหน้ามาหา แล้วก็พูดว่า ไปนอนตรงนั้นดีกว่า หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ ก็ค่อยๆชี้นิ้วไปที่ต้นไม้ใหญ่ ตรงกันข้ามกับกลดที่เขาเนี่ยปักเอาไว้อยู่ ตอนนั้นเนี่ยเขาตกใจร้องไห้วิ่งไปทั่วเลยครับช่วยด้วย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 จนมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนี่แหละครับมาดึงตัวเขาเอาไว้แล้วก็ถามเขาเป็นอะไรเณรเณรเป็นอะไร เขาเนี่ยทำได้เพียงแต่ร้องไห้ครับแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า มีมีผู้หญิงมาเก็บกลดของผมครับอาจารย์ผู้หญิงจากไหนไม่รู้ครับอาจารย์มาเก็บกลดของผมอยู่ ตัวเขาเนี่ยสั่นมากครับ หลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยก็พาจูงมือเขาครับเดินมาที่กลดของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้คุยกับเขาจนกระทั่งเขาเนี่ยเริ่มใจเย็นลง ท่านเนี่ยก็บอกว่าเอาอย่างนี้เณร คืนนี้ ไปจำวัดอยู่ในกฎของอาตมาด้วยเลย ระหว่างนั้นเองเนี่ยทั้งกลัวแล้วก็ง่วงด้วย เขาเนี่ยนอนตัวสั่นสะอึกสะอื้นอยู่แต่พระอาจารย์เนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านยังไม่จำวัด ท่านนั่งสมาธิ แล้วเหมือนกับท่านเนี่ยจะสวดอะไรสักอย่างหนึ่ง ด้วยความที่ว่าง่วงมากในตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจฟัง กลัวก็กลัว แล้วอยู่ดีๆครับ เขาเองก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนเดินรอบกฎของเจ้าอาวาสเลย เสียงเดินย่ำไปย่ำมาเหมือนคนหาของแต่เสียงนี้เนี่ยมันดังเป็นวงกลมครับวนรอบเขาวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น จนเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านเนี่ยพูดขึ้นมาเลยครับว่า คนเป็น อยู่กับโลกของคนเป็น ผีสางวิญญาณ ก็อยู่ในโลกของท่านเถอะ จะมาพาคนเป็นไปอยู่ด้วยไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยเขาร้องไห้สะอึกสะอื้น จนเผลอหลับไป เช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาทำวัดเช้า จำความได้เลยครับว่าช่วงนั้นเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ไม่เคยอยู่ห่างจากเจ้าอาวาสเลยครับ เขานั้นเนี่ยยังคงกลัวอยู่ หลังจากเมื่อคืนที่เขาได้เห็นดวงวิญญาณของผู้หญิง ที่ห่มสบายสีเขียว ช่วงสายของวันนี้ครับเจ้าอาวาสเนี่ยก็เรียกไปคุยกับมัคคทายก แล้วก็บอกกับตัวของเขาครับว่า เณรต้องกลับไปที่วัดนะ เณรต้องกลับไปก่อน เณรอยู่ที่นี่ไม่ได้ เขาอยากจะได้เณรไปเป็นลูก ตอนนั้นเนี่ยเขาตกใจเหมือนกันครับ กับสิ่งที่เจ้าอาวาสนั้นบอก ใจเนี่ยก็อยากจะกลับอยู่แล้วแหละครับเพราะว่ากลัว ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะได้เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกหรือเปล่า หลังจากนั้นครับผ่านไปประมาณยี่สิบกว่านาทีเห็นจะได้ เจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้ตัดสินใจครับว่าจะทำพิธีสึกให้เลย ท่านเองเนี่ยก็เป็นคนสึกให้ครับแล้วก็มีการทำพิธีคือบังสกุลให้เพื่อไม่ให้นางไม้ หรือวิญญาณที่เขาเนี่ยเห็นเมื่อคืนเนี่ยตามกลับไป หลังจากที่สึกแล้วก็ทำพิธีบังสกุลอะไรเสร็จเนี่ยแหละครับก็ได้มีการนั่งรถกับเจ้าอาวาสแล้วก็มัคคทายกครับ กลับไปที่วัดกัน ที่แรกเนี่ยคิดว่าอยู่วัดได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเนี่ยก็คงจะมารับกลับไป แต่ไม่ใช่ครับ หลังจากที่กลับมาถึงวัดที่ชลบุรีแล้วเนี่ย เจ้าอาวาส บอกกับเขาครับว่า เขาเองจะต้องอยู่วัดทั้งหมดเจ็ดวัน จะต้องอยู่ต่อ และระหว่างที่อยู่วัดตลอดเจ็ดวันนี้ อย่าห่างจากท่านไปโดยอันขาด ห้ามไปไหนมาไหนคนเดียวให้อยู่ข้างๆท่านเอาไว้ ไม่ว่าท่านจะไปไหน ให้ตามท่านไปตลอดทุกฝีก้าว เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เขาจะโดนดวงวิญญาณที่เขาเห็นเนี่ย เอาชีวิตไปได้ ท่านเนี่ยกำชับแล้วกำชับอีกครับว่า อย่าห่างจากตัวอาตมาโดยเด็ดขาด ซึ่งตลอดเจ็ดวันที่อยู่ที่วัดนี้ครับเขาเองเนี่ยเป็นฆราวาสเป็นคนทั่วๆไปแล้วครับเป็นเด็กคนหนึ่งคล้ายๆกับไปเป็นเด็กวัดครับคอยช่วยเหลือเจ้าอาวาสไม่ว่าท่านจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็คอยช่วยเหลือท่านโดยตลอดอยู่วัดจนครบเจ็ดวันครับ จนเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยที่ไปบวชเป็นสามเณรกันเนี่ยกลับมาจากการธุดงค์ในวัดป่าในครั้งนั้นพอกลับมาถึงที่วัดเนี่ย ก็ได้มีการทำพิธีสึกเช่นเดียวกันครับ สามเณรองค์อื่นที่ไปบวชกันในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำพิธีสึกและพระอาจารย์เนี่ยก็ปะพรมน้ำมนต์อะไรให้ไป หลังจากที่จบพิธีหรือจบกิจกรรมสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วนี่แหละครับ พระอาจารย์เนี่ยก็ยังบอกกับเขาครับว่า ถ้าเห็นหรือเจออะไร ให้บอกคุณครูให้รีบกลับมาหาอาตมาโดยเร็วที่สุดนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยก็ขึ้นรถโรงเรียนกลับไปโรงเรียนกับเพื่อนๆกันครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์สุดหลอนครับของคุณจ๊อบที่ได้ส่งเข้ามา เขาเนี่ยบอกเลยครับว่าประสบการณ์ในครั้งนี้เนี่ย นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขา จำไม่มีวันลืมเลยแหละครับ กับการไปบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นภาคฤดูร้อนเลยครับในครั้งนี้ ผมว่านี่มันเป็นการไปบวชสามเณร ภาคฤดูหลอนซะมากกว่า น่ากลัวมากๆครับถ้าได้เจอวิญญาณนางไม้หรือวิญญาณของผู้สัมภเวสีหรือวิญญาณผีอะไรสักอย่างเนี่ยจะเอาชีวิตเราไปเนี่ย นี่ขนาดว่าบวชเป็นเณรนะครับ ยังจะกล้าทำขนาดนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ยในอดีตชาติครับคุณจ๊อบเองเนี่ยอาจจะเคยเกิดเป็นลูกของเขา จนเขาเนี่ยอยากจะเอากลับไปเป็นลูกเหมือนกับในชาติที่แล้ว เรื่องราวเรื่องนี้ต้องบอกเลยครับว่าต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเลยนะครับเพราะนี่คือประสบการณ์สุดหลอนของผู้ฟังทางบ้านท่านนี้จริงๆ พอได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยนึกถึงตอนที่ผมเด็กๆเลยแหละครับผมเองเนี่ยก็เคยบวชสามเณรภาคฤดูร้อนมาในสมัยนั้น ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเราได้เจอได้เล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนครับ มันก็มีผู้คู่เรื่องราวคราวเดียวกันนี่แหละครับมาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะสนุกอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเราก็ไม่รู้จักครับบางทีไปเจอเด็กเกลงเกเรอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าบวชในครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่เรื่องราวหลอนๆเนี่ย ก็เจอเหมือนกันนะครับ ตอนสมัยนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีอยู่กลางดึกคืนหนึ่งครับในระหว่างที่จำวัดอยู่ ปรากฏว่ามันมีเสียงสามเณรนะครับร้องแหกปากโวยวายดังมาจากห้องน้ำห้องน้ำกับตรงที่นอนเนี่ยครับไม่ได้ไกลกันเลย ตอนนั้นเนี่ยเขาให้สามเณรทุกคนเนี่ยนอนอยู่ในเหมือนกับเป็นเอ่อเป็นศาลาศาลาหนึ่งครับเป็นศาลาใหญ่ๆเลยนอนรวมกันหลายชีวิตเลยในตอนนั้น ในกลางดึกของคืนนี้เนี่ย มันมีเสียงของสามเณรเนี่ยครับร้องแหกปากโวยวาย จนพระหลายรูปครับต้องรีบวิ่งไปดูนะครับว่าสามเณรองค์นี้เนี่ยเป็นอะไร สุดท้ายมารู้ครับว่า สามเณรองค์นี้เนี่ย เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนเหมือนกับยืนอุ้มลูก ตัวเนี่ยหันไปทางหน้าแต่หัวเนี่ยครับพลิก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 กลับมาด้านหลัง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยยืนอยู่สุดทางเดินของห้องน้ำครับสามเณรองค์นี้ออกมาจากห้องน้ำแล้วกำลังจะเดินกลับไปที่นอน อะไรก็ไม่รู้ดลใจให้เขาเนี่ยหันไปทางซ้ายทั้งๆที่ทางขวาเนี่ยคือทางออกแท้ๆ พอหันไปเนี่ยก็ได้เจอกับผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาเลยกลัวแล้วก็ร้องแหกปากดังลั่น นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สยองขวัญมากๆในค่ำคืนนั้นแม้ว่าผมเองจะไม่ได้เจอเนี่ยแต่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกกลัวเลยแหละครับ ผู้ฟังทางบ้านท่านใดเนี่ยมีประสบการณ์อะไรแปลกๆหรือเหตุการณ์อะไรหลอนๆที่เกิดขึ้นในชีวิตท่านอีก สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook หนึ่ง แอล ซี พิมพ์ไปเลยครับว่า เอ็น ยู อี เอ็น จี แอล ซี ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่นะครับ กดส่งข้อความและพิมพ์เรื่องราวของคุณมาได้เลย ยังไงแล้วนะครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกัน ยังไงแล้วนะครับใครที่อยู่ที่ชลบุรีเนี่ย มีแผนจะส่งลูกส่งหลานอะไรจะไปบวชสามเณรกันแล้วก็ ก็ขอให้โชคดี ไม่เจอผี เหมือนกับเรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ